ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี หน่วยบริการยะรัง ตั้งอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดปัตตานี เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่ที่ สี่ บ้านโต๊ะทูวอ ตำบลปิตูมุดี อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี หน่วยบริการยะรัง อยู่ระหว่างดำเนินการขออนุญาตให้ใช้ จากหน่วยงานที่ถือครองกรรมสิทธิ์ ซึ่งเป็นของหน่วยงานศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดปัตตานี ที่ดินพื้นที่ใช้สอยที่หน่วยบริการยะรังใช้ประโยชน์ มีจำนวนทั้งสิ้น สาม ไร่
ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี มอบหมายให้ผู้รับผิดชอบเข้าร่วมตรวจสอบพื้นที่ และประชุมหารือกำหนดแนวทางการใช้ประโยชน์ดังกล่าว หน่วยบริการยะรังมีอาคารใช้สอยจำนวนหนึ่งหลัง มีห้องเรียนสำหรับการจัดการเรียนรู้ ห้องเรียนกิจกรรมเสริมหลักสูตรกายภาพบำบัด มีสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกที่เหมาะสม มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่มีความพร้อมในการให้บริการทางการศึกษา ปัจจุบันหน่วยบริการยะรังภายใต้การบริหารงานของนายสักกรินแก้วสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี มีครูและบุคลากรประจำหน่วยบริการทั้งสิ้นจำนวน ห้า คน ดังนี้ ตำแหน่งข้าราชการจำนวน สาม คน โดยมีนางสาว Aipteesal Chesu ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าหน่วยบริการยะรัง พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน ด้านผู้เรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี หน่วยบริการยะรัง จัดการศึกษาโดยใช้หลักสูตรสถานศึกษาในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ที่มีความยืดหยุ่น หลากหลาย และมีความครอบคลุมพัฒนาการทุกด้าน ที่สอดคล้องกับประเภทความพิการ และความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียน ได้แก่ หลักสูตรสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับผู้เรียนพิการ และหลักสูตรท้องถิ่นสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ หน่วยบริการยะรังดำเนินการจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนเฉพาะบุคคล และมีการวัดผล ประเมินผล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนที่เข้ารับบริการจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน มีรูปแบบการให้บริการ สอง รูปแบบดังนี้ รูปแบบการให้บริการแบบไปกลับ เป็นการให้บริการนักเรียนในวันจันทร์ถึงวันพุธของสัปดาห์ จัดการเรียนรู้โดยใช้ Structure Teaching และจัดกระบวนการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยใช้สื่อการสอนทำมือ สื่อเทคโนโลยี และสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมและสอดคล้องกับประเภทความพิการ และความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียน รูปแบบการให้บริการที่บ้าน เป็นการจัดการเรียนรู้นักเรียนที่บ้านร่วมกับผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และร่วมกับการประเมินความสามารถของนักเรียนไปพร้อมๆกัน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หน่วยบริการยะรังมีการส่งต่อนักเรียนด้านสังคมจำนวน สอง ราย และด้านการศึกษาจำนวน สาม ราย กระบวนการส่งต่อด้านการศึกษามีการติดต่อประสานงาน ทั้งครูบุคลากรหน่วยบริการยะรัง ผู้ปกครองนักเรียนและโรงเรียนปลายทาง ซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนเรียนรวมภายในอำเภอยะรัง เพื่อประเมินและส่งต่อนักเรียนในการจัดการเรียนรวม ด้านการบริหารจัดการ หน่วยบริการยะรังมีโครงสร้างการบริหารที่ครอบคลุมทั้ง สี่ งาน ประกอบด้วย งานวิชาการ งานบุคคล งานบริหารทั่วไป งานแผนงานและงบประมาณ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ อุปกรณ์ วัสดุ ครุภัณฑ์ต่างๆ จากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี และทางหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ ด้านงานเครือข่าย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี หน่วยบริการยะรัง ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายอย่างรอบด้าน อาทิ ได้รับการอนุเคราะห์พ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย เพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับนักเรียนในการเปิดภาคเรียน จากเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลปิตุมุดี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปิตุมุดี คลินิกพัฒนาการเด็กโรงพยาบาลยะรัง เป็นผู้ให้คำปรึกษาแนะนำและปรึกษาด้านการศึกษาพิเศษสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานีหน่วยบริการยะรัง ได้รับการนิเทศกำกับติดตามอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ทั้งในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน และด้านการบริหารจัดการหน่วยบริการ